โอเคครับ สวัสดีครับ สำหรับ Minecraft One Block นะ อยู่กับผมคนเดิม Peepim นะ Peepim โอเค ก็มาเริ่มวันที่ 8 ต่อ คือ phase นี้มันเป็น phase เกี่ยวกับน้ำแข็ง เราไม่น่าจะเจอตัวอะไรที่มันมีอันตราย ยังไม่ทันได้พูดเลย ยังพูดไม่จบเลยอ่ะ ตัวนี้น่ารำคาญมากบอกเลย โอเค ล่วงไป โอเค เราก็คุยกันต่อนะ เฟสนี้เป็นเฟสน้ำแข็งก็จะมีตัวเมื่อกี้ที่มันน่ารำคาญนะ ตัวอื่นก็ไม่ค่อยมี ไม่น่าจะมี creeper นะ โอเค เสียงก็จะดังนิดนึง โอเค เราฟาร์มดินกัน คืนนี้เป็นอะไรที่ฟาร์มดินดีมาก เฟสที่เกี่ยวกับน้ำแข็งนะ โอเค เราก็ฟาร์มรัวๆ คือเราไม่น่าจะโดน creeper มันระเบิดได้นะ จะฟาร์มจนกว่าจะ โอเค เราฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ไม่มีอะไร One Block ก็มีหน้าที่ขุดอย่างเดียว แล้วก็ขุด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 ตัดไม้ขุดขุด โอเค เราเจอบล็อกถ่านด้วยนะ One Block มันก็ไม่มีอะไรอะเราก็ไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรต่อไปนะ เล่นแล้วก็เครียด <laughs> เล่นเกมใครเครียดเล่นแล้วเครียดหนักกว่าเดิมนี่ก็ไม่เอา โอเค เราได้ดินเยอะมากเลยนะ เราต้องขยายพื้นที่สักหน่อยละโอเค เราเจอ skeleton ตัวนี้อีกแล้ว อยากใส่เดี่ยวมันมาก ไม่สนละ ผมไม่สนเลือดละ ไม่กันละ โอเค ตายไป โอเค เราไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอาหารนะ อาหารรู้สึกว่าอาหารเราน่าจะมีเยอะพอตัวนะ เราขับมาเป็นบล็อก snow ดีกว่า ถ้ามันเป็นลูก snow แบบนี้มันทำอะไรไม่ได้นะ เกะกะช่องเราเปล่าๆ โอเค บล็อก snow เก็บไว้นี่ แล้วก็เอา กระดูกเก็บไว้นี่แล้วกันนะ กล่องแรก อันนี้กล่องแรก โอเค ดังดังแม่ดัง โอเค เอาไม้มาเก็บ นี่ไม้ชนิดเดียวกันนะ โอเค ชนิดเดียวกัน เก็บไม้แล้วก็เก็บดิน ไป ดินขึ้นไป เก็บหิน เก็บหินขึ้นไป โอเค เขาเรียกอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ gravel โอเค เก็บ gravel ไป เก็บ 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 brick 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 แร่ brick มีไหมมีไหมโอเค น่าจะโดนระเบิดตายไปด้วย โอเค ไม่เป็นไร <laughs> เปล่าไม่ได้แกล้งคนดูนะ อันนี้ก็ เปิดหาของอะ โอเค เจอขนมปังละ กินขนมปังเป็นอาหารแล้วกันนะ โอเค ว่างๆแบบนี้เราก็ขยายพื้นที่รอเลยดีกว่า เรามีบล็อกพอตัวนะ จะขยายตรงไหนต่อดี ขยายตรงนี้แล้วกัน ไม่เอาอะ ขยายข้างหลังนะ โอเค เราขยายข้างหลังกัน โอ้ย เสียวล่วงไงไม่รู้ โอเค โอเค มา น่าจะขยายไปได้เยอะอยู่นะ ขยายไปเรื่อยๆ จะได้มีที่ในการจับจ่ายใช้สอยเยอะๆ เราจะเอาดินมาถึงแค่ประมาณสักตรงนี้ละมั้ง โอเค เราตัดไปตอนที่วางอันนี้เสร็จเลยว่ะ เราตัดไปตอนที่เราวางพื้นเสร็จนะ แล้วผมจะวางไม้ด้วย เอาให้แบบหมดเลย หินเหินเราก็จะวางตรงเนี้ย ขยายไปเรื่อยๆก่อน โอเค ก็คือเมื่อกี้ก็ขี้เกียจนิดนึง โอเค ยังไม่ได้ถึงไหนหรอก <laughs> ก็คือมันมืดไง ก็เลยจะนอนก่อน โอเค ก็ฟาร์มดินมาได้พอตัว โอ้เออเออ เหมือนทัชสกรีนจะเพี้ยนนะ โอเค ขยายมาได้ประมาณนี้ โอเค เราครับขวานมาก่อน ครับขวานสักนิดนึงนะ ดูซิมีไม้อยู่ โอเค ครับอุปกรณ์มา ผมว่าผมควรใช้อุปกรณ์ ที่เป็นหินละ เพราะว่าที่ขุดเหล็กจะพังละ โอเค เราเก็บที่ขุดเหล็กไว้เพื่อขุดแร่สำคัญสำคัญ โอเค จะรื้อรั้วออกนะ เราจะขยายเป็นพื้นที่หน่อย นี้ น่าจะพอแล้วตรงนี้ รอแค่นี้ก่อน เราจะค่อยๆขยายฟาร์มเราไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตรงนี้เราจะทำทางเป็นบ้านแล้วกันนะ โอเค จะเอาเป็นหินให้หมด เราก็จะมีหินอะไรบ้างเนี่ย บล็อกปิด บล็อกปิด โอเค เราหินพวกนี้มาก่อนนะ ทำการสร้างสรรค์ให้มันสวยงาม โอเค เราก็มาคราฟให้มัน smooth นะ โอเค รูปร่างสวยงามละ สวยงาม สวยงาม อันนี้รวมจะได้เป็น cobblestone หน่อยนี้ โอเค เอาดีไหม เอาก็ได้สัก3ชุด เอาได้อันนี้มา โอเค ก็มีบล็อกในการสร้างบ้านละ ขอออกแบบก่อน บ้านเราก็จะเอาเป็นแบบไหน นี่ก่อนมา นี้ นี้ โอเค นี้ นี้ นี่ โอเค สี่ หก เป็นหกบล็อกแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค 5บล็อก โอเค ตรงนี้ก็จะทำเป็นแบบ เป็นเหมือนบ้านนะ บ้านเรา อะไรคือความพอดี <laughs> อะไรคือความพอดี นี่มันพอดีเกินไปละ โอเค สอง สาม โอเค เราก็ทำแบบนี้แหละ แย่จังเลยบล็อกเราหมด บล็อกเราหมดแล้ว <laughs> ลืมเปลี่ยน skin โอเคไม่เป็นไร skin นี้ยังสร้างไม่เสร็จนะ นี่เล่นมาตั้งหลายวันแล้วยังสร้างไม่เสร็จอีก โอเค ขอปั๊ม cobblestone นะ ตอนนี้ cobblestone เราน้อยเกินไปละ ขอใช้เวลาปั๊มก่อน เพราะว่าเราตัดมาตรงที่ปั๊มเสร็จแล้วกันนะ วันนี้ก็เป็นวันที่9แล้ว โอเค เราก็ฟาร์ม cobblestone แบบ ฟาร์ม cobblestone มันน่าเบื่อนะ ก็เลยมาขุดบล็อกดีกว่า เพราะผมอยากจะรีบสร้างบ้านให้มันแบบ ดูสวยสดงดงามแล้วก็เสร็จสักทีอ่ะ โอเค เรามาเป็นแบบนี้ เอาเป็นแนวแบบนี้นะ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเอาข้างบนจะเอาเป็นไม้นะ ดูซิเรามีไม้เท่าไหร่ โอ้โห โคตรจน จริงๆจนมาก เอานี่เป็นเสาเหรอ เอา ไม้โอ๊กมาเป็นไม้แปรรูป แปรไปเลย โอเค โอ้ย รู้สึกของเยอะ ขอเก็บของก่อนนะ เพราะว่า ถ้าเราตายหรือยังไงมันจะได้แบบ ของเราจะได้ไม่หายหมด สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยควรเก็บมากก็คือเหล็ก เพราะว่าเราหาไม่ได้ แล้วก็ คราฟ snow block เก็บไว้เป็นแพ็คแพ็ค อันนี้ก็ไปโยนทิ้งไป โยนใส่วัว เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไร แย่งเหรอ โอเค เก็บ snow block ไว้ ไหน เก็บอะไรดิ เก็บกระดูก โอเค หินเหรอ หินเราเก็บแบบนี้ แล้วก็ cobblestone แล้วกันนะ โอเค เราเอาบล็อกมาเตรียมสร้างบ้านกันดีกว่า มา ตรงนี้เราก็จะปูเป็นไม้ขึ้นไปสัก2เนาะ 1 2 โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ 1 2 โอเค ตรงนี้2 1 2 คือมันเป็นอะไรที่อันตรายและท้าทายเรามากเลย 2 ดูเหมือนไม้จะไม่พอนะ โอเค เราไปตัดไม้เพิ่มได้ไม่เป็นไร คือถ้าเราจะทำแบบนี้มันจะเป็นยังไงนะ มันจะสวย มันไม่สวยหรอก ขอลองดูก่อน โอเค วางนี้ไป วางนี้ไป นี้ไป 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 ก็แปลกๆดีนะ <laughs> อาจจะสวยก็ได้มั้ง <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราขอตัดไม้เพิ่มก่อนนะ โอเค เดี๋ยว โอเค ได้ไม้มาอีกจำนวนหนึ่ง เราก็จะปลูกงี้ โอเค ปลูกงี้ แล้วก็ปลูกงี้ โอ้ ปลูกงี้ โอเค จำนวนหนึ่งก็ปลูกงี้ ปลูกงี้ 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 โอเค ไข่นิดเดียวเอง โอ้ เดี๋ยว ทัชสกรีนเพี้ยน ทัชสกรีนเพี้ยน <laughs> แป๊บนะ แป๊บนะ เราตัดไปตอนที่ผมหาไม้มาสร้างบ้านดีกว่า เราก็ต้องจะปั๊มจากไอ้ ไม้พวกนี้หรอกบนมิวมา หวังว่ามันจะ drop ต้นไม้ให้นะ มีไหม ไม่เอากิ่งไม้ต้นไม้ อยากได้ต้นไม้ คือถ้ามัน drop ต้นไม้ให้จะดีมากเลย โอเคนี่ไง มัน drop ละ เราก็จะปลูกกันเลย เราก็จะหาไม้เพิ่มนะ ปลูกงี้แหละ โอเค เรามีกระดูกอยู่สองแท่ง โอเค น้อยยัง แต่ไม่เป็นไร เราน่าจะพออยู่มั้ง บนมิวมา จะ โอเค 2ทีถือว่าดีนะ โอเค ก็ได้ไม้เพิ่มมาจำนวนหนึ่ง โอเค กินขนมปังแล้วก็ตัดไม้ต่อ โอเค เริ่มสร้างกันต่อเลย ไม่รู้ภาคนี้มี Scaffolding หรือยังนะ แต่รู้สึกเหมือนน่าจะมีแล้วนะ Scaffolding เนี่ย โอเค วางไป วางไป โอเค โอเค ส่วนตรงนี้ก็เสร็จแล้ว เราก็จะทำหลังคานะ หลังคาเดี๋ยวดูก่อนจะออกแบบเป็นอะไร เอาหลังคาเป็น cobblestone ดีกว่า อาจจะดูสวยก็ได้ โอเค เอาหิน โอเค เรามี cobblestone แค่นี้หรอ เอามาทำเป็น slab สักประมาณ 30 ก็น่าจะพอแล้วนะ บันไดประมาณสัก 30 ได้ไหม อย่างละ3โอเค 32 โอ้ย เพิ่มไปกดโดนตรงนี้อีกแล้ว โอเค ขั้นแรกเราดูซิวางยังไงดี วางยังไงดี วางแบบนี้ โอเค แบบนี้จะดีไหมเนี่ย นี่หรอ นี่ นี่ ก็ เดี๋ยว วางแบบนี้ ไม่เอา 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 ทำไมเป็นแบบนี้วะ เดี๋ยว โอเค เราวางงี้ก่อน วางงี้ก่อน มันนี้ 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 เอ้ย <laughs> คือแบบบันไดร่วงมาตลอดเลย โอเค ไม่เป็นไร เราก็จะวางตรงนี้ โอเค เรานอนก่อนแล้วกัน เปลี่ยนเป็นวันที่ 10 โอเค ก็เล่นมา 10 วันแล้วนะ Minecraft 100 วันนี้เราก็เล่นมา 10 วันละ 10 วันละ ตอนนี้ touch screen เพี้ยนมาก รู้สึกอยากจะทุบโทรศัพท์จริงๆ แต่เรายังใจเย็นอยู่ โอเค
เดี๋ยวเราไปชาร์จให้ก่อนใช่ไหม
โอเค โอเค ได้หรือยัง เดี๋ยวชาร์จให้ เราวางไว้เลย <laughs> ทำไมรู้สึกว่ามันทุเรศวะ โอเค ไม่เป็นไรหรอ ค่อยๆสร้างไป <laughs> เออ ทัชสกรีนเพี้ยนดีว่ะ ไหน โอเค โอเค คือแบบเราจะสร้างอะไรเยอะไม่ได้เว้ย เพราะว่า ก็นะ ของเรามันมีน้อยอะ ของเรามันมีอย่างจำกัด โอเคเหรอ ปูพื้นมาก่อน โอเค ก็ไม่ทำหลังคานะ โอ้ย จะลงไหมเนี่ย โอเค หลังคาแบบนี้ ตรงไหน นี่ หลังคาแบบนี้ โอเค โอเคแบบนี้ ก็แบบนี้ ก็แบบนี้ แล้วก็มาแบบ นี้โอเค ตอนนี้บ้านเราหลังคามันต่ำไปเนาะ โอเคผมว่าผมควรเอาไม้ออก สักหนึ่งชั้นแบบนี้ <laughs> จะล่วงโอเค ล่วงนี้ก็ร้อนอยู่นะโอเค ไม้ออกแล้วควรปูเป็นอะไร สแลบหินนะโอเค แบบนี้ สแลบหินไม่ดี ออก เอาเป็น บันไดแบบนี้ดีกว่า ได้เป็นเหมือนกันลงไป โอเคกดย่อมาแล้วก็วางบันได ก็วางบันได วางบันได วางบันไดไปก็วางบันไดโอเค โอ้เกือบล่วง วางบันไดมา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  โอเค ส่วนข้างด้านบนเขาไม่น่าจะเห็นนะเราวางเป็น cobblestone แบบนี้ดีกว่า โอเค ก็เอาไม้ออกสักชั้นหนึ่งก็น่าจะดีนะ จะได้ไม่สิ้นเปลืองไม้เกินโดยไม่ใช่เหตุ ช่วงนี้ไม้ก็รู้สึกเริ่มจะขาดแคลนละ โอเคเดี๋ยวฝั่งนู้นปูไหมฝั่งนู้นไม่ปูโอเค เราก็จะตัดไม้นี้ออกกัน ก็ตัดตรงนี้ออกด้วยเพราะว่ามัน ไม่มีความจำเป็นอะไรขนาดนั้นเราก็วางนี่แทน น่าจะสวยนะแบบนี้ หรือเปล่าอันนี้อะไรเนี่ย ออกไปอุ้ยอุ้ยเกือบร่วง โอเค นี่เป็นอันนี้แล้วกันนะโอเค มันก็ดูดีหรือเปล่า มันก็แบบ ก็ประมาณหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ได้ดูดีที่สุดโอเคเราตัดไปตอนที่เรา ทำเสร็จเลยดีไหม โอเคแบบนี้แบบนี้แบบนี้ โอเคเราตัดไปตอนที่เราทำหลังคาเสร็จนะเราก็ทำแพทเทิร์นเดียวกับแบบที่แล้วแหละ โอเคตอนนี้เราก็ปูหลังคาเสร็จแล้วนะก็ดูสภาพบ้านคือแบบ จากใจจริงเลยนะ ไม่สวยอะคือแบบ มันยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเค แต่ก็พอใช้ได้นะเราขอย้ายของก่อนย้ายของเข้าไปในบ้านก่อนนะ
เอ๊ะกี่โมงแล้วเนี่ย
โอเคเราก็สร้างบ้านเสร็จแล้วนะมาวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่11ปะ วันที่10วันที่11นะ8 9 10โอเควันที่10อะ เราสร้างบ้านเสร็จแล้วนะ เนี่ยใช้เป็นชั่วคราวก่อน ใส่ต้องออกแบบหลังคาใหม่นะ จังหวะนี้โทรศัพท์ผมก็ทัชสกรีนเพี้ยนเรียบร้อย น่าจะไปสวรรค์ละอีกไม่นาน <laughs> โอเค ครับสลับมา วางอย่างนี้โอเค รูนี่วางได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเควางไป ก็แค่นี้แล้วเนาะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ทำไมว่ามันแปลกๆวะ เออแปลกๆวะ อ๋อโอเคแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวหินพวกนี้เราค่อยย้ายที่หลังนะ เก็บไป โอ้ยอันนี้ที่ขุดเก็บมาก่อน เก็บไปโอเค กล่องไม้อันนี้กล่องไม้ เก็บไม้ไป ไม้เก็บไปโอเค ต้นไม้เป็นไงบ้าง เหมือนเราจะไม่ได้ต้นไม้เลยนะ แต่นี่ลำบากแหละเราไม่ได้ต้นไม้เลย โอเคลาพีเก็บไป ขุดมา เอาหินออกมาสักนิดนึง โอเคเอาไม้มา ก็ครับ เป็นกระบาลกันเลย ครับเป็นพลั่วนะพลั่วโอเคมาขุดต่อ เราอยากรีบผ่านเฟสนี้ไวๆนะ เฟสต่อไปรู้สึกเหมือนจะเป็นเฟสเกี่ยวกับท้องทะเลหรือเปล่านะ น่าจะท้องทะเลไม่ก็ jungle แหละ โอเคแล้วก็ขุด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  โอเคขุดไปก่อน ใส่เลย1ดอกตัวนี้ใส่ใส่ใส่ ใส่เดียวโอเค ขุดต่อ เฟสนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะไม่มี creeper นะ เจอมา4ตัวแล้วโอ้โห รู้สึก <laughs> รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ โอเค นี่ก็วันที่10โอ้โห enchant มาแต่ไกลเลย โดดใส่ไปหนึ่งที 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 เฮ้ย ปรับ โอเค อุ้ย เหมือนจะได้ธนูด้วยนะ โอ้ power 3 infinity ด้วย โอ้โห ธนูดีนะเนี่ย โอเค แล้วก็ขุดต่อ ขุดต่อ ขุดต่อ โอเค ได้น้องหมีด้วย สำหรับ part นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ อยู่ที่วันที่10โอเค เราได้สร้างบ้านนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ